Step up and watch me break down. You really want it? Wanna make a scene? Show me what you mean. Let's get it started. Let me see what you got. Can you pick it up a notch? Don't think you got it. Can't handle the pressure. Get off. Stop talking about it. Gotta make this count. Let's go. When we move, we camouflage ourselves. We stand in the shadows waiting.
เอาแล้วสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Hero of New World ย้อนยุค กับเจ้าเก่าเว้ย
ย้อนยุคย้อนยุค
<laughs> เจ้าเก่านะฮะเจ้าเก่านั่นก็คือคุณ ลูกกอล์ฟนะฮะลูกกอล์ฟ
เออ
โอเคเราต้องเลือกทีหลังนะการที่เล่น HON นะ เราต้องเลือกทีหลังอะประมาณ3 วิ
Rampage.
นี่ สุดยอดไปเลย โอ้
สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลย
Hammerstorm.
Hammer Soul
Fade.
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูคนท้าย
ดัมเบีย ดัมเบีย ไอ้นั่นคนท้ายเว้ย
คนไทยอ่ะ
เจน่าขาวเว้ย
มาอยากเจอ เนี่ยคุณอะไรวะตัน5678อะไรของ
ไอ้นั่นคนท้ายเว้ย เจน่าขาวอย่าไปคุยถึงเขา
สมัคร
ไอ้นั่นคนท้ายเว้ย
โอเค
เจน่าขาว
ใครคือหน้าขาวอ่ะใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ
เขา
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาคือชายในตำนาน เขาคือตำนาน
ชาวลาวๆอ่ะดิ
ตาย
โอเคอะเราต้องซื้อมานาที่เติมมานา HON ย้อนยุค
เอาแล้วมึงซื้ออะไรอันเดียว
อ้าววันนี้โอ้ไม่ได้เจอกันโอ้โห ทำไมพวกแม่งซื้อ
ต่อแถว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 
ต่อแถว
ต่อแถวต่อแถว
ต่อแถวเข้าทะลุธงชาติเหรอ
ต่อแถวต่อแถว
สุดยอดไปเลย
ต่อแถวต่อแถว
ทีมมึงออกเอา อะไรไปที่นี่
ไอ้กูกลับไปเอา
มึงกดดูดีมันมีอะไรมึงออก
โดนก็โดน5 ตัว
เฮ้ยโอ้โหจะเล่นแล้วจะบวกแล้วจะบวกแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะบวกแล้วจะบวกแล้ว
ให้นกเอามาให้เลยทำไมกูหลุดวะ ทำไมเหมือนกูหลุด
อะไร ตันดิตัน ตันดิตันดิภาษา HON นี่ค่อนข้าง
ไอ้ใหญ่นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยว่างขวาน
ทีมแบบตายแล้วมึงสอง
ไอ้สองไอ้สองไม่ไหวแล้วตอนนี้สองไม่ไหวแล้วสองมือหนีก่อน
สองไม่ออกของมาไอ้สองอะไรสองก็ตายหรอก
เออเดี๋ยวสองปาแป๊บมันออกที่อะไรไม่ได้เลยออกได้แต่กากากโง่โง่หลวมหลวม
มึงก็ดูดิไอเนี่ยมันจะมี เนี่ยรายการเริ่มต้นมันจะมีเขียนอยู่บนสุดเลย
กูเจอคนอู้อีกคนหนึ่งแล้วสัตว์ กูเจอคนอู้อีกคนหนึ่งแล้ว
ไข่อู้ไอ้สัตว์ไข่อู้ไอ้เหี้ยนี่อู้เหรอ
มึงลองไปดูที่วาร์ปดิแถวๆที่วาร์ปอ่ะ นั่นแหละแม่งชี้อ่ะนะ
โคนอตกูอู้ โอ้ยเหี้ย เอ้ยเจอเพื่อนเว้ย
ช่วยอะไรสองตอนนี้กูเดียว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
อ๋อเหรอ
เอออย่าไม่ได้แดกกู ไม่ได้แดกกูเฮ้ยมึงได้แดกกู
ไอสัตว์กูซื้อตามพวกมึงก็ได้ มาเดี๋ยวไอ้สองเคลียร์ให้โอ้
Now we're singing from the same hymn sheet.
น็อตไปไหนวะ
อะไรวะเขาบอกอะไรวะ
คนเราไปขี้
กูยังเวลไม่ขึ้นเลย
คนเราไปขี้
กูระแวงพวกแม่งชิบหาย
อะไร แล้วกูมึง
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเว้ยบวกบวกบวก บอกแล้วเว้ยสัตว์กูตันกูตันไอ้สัตว์กูเฮียแม่งไปตันฝูงคลิปไอ้สัตว์แม่งไปตันฝูงคลิป
ตัด ชีพ
แต่เมื่องานไม่ตานนี่ป่วย
Now we're singing from the same hymn sheet.
สองเลยเฮียแบบเนี้ย
กูไปได้หนึ่งแล้วไม่สองแล้วอะ
มาสิบเลยกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งมาหาแล้วเว้ย
ตายตาย
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด อย่ามึงให้กูตัวกู อุ้ยอลูมาตุ้มอลูมาตุ้ม
ทิ้งไหลมี skill ทิ้งไหลนะเว้ย เฮ้ยเฮียนี่คนตีนอ่ะ
เออ เออ โอ้พระเจ้า
มึงขู่
เออเออ เออ เฮ้ยมีขอที่ตัดต้นไม้หน่อยดิก๊อฟ
Now we're singing from the same hymn
โอ้ยสองเลย
ไอ้สองเลย
น่าซื้อเองวะ
เออ
สอง
ตัด อร่อยอร่อย รสชาติก็เหมือนขี้อะนะ เฮ้ย เฮ้ยกูได้เสียง
มาแล้วมาแล้วรถแรงรถแรง
รถแรงรถแรงกูได้เสียง
นูโวนูโว
ดูโว
เนี่ย
กูว่าอะไรสัตว์เฮ้ยกูเห็นแล้วสัตว์กูเห็นแล้วสัตว์เดี๋ยวกูทำแม่งให้ตันก่อนเอาเหี้ยมานาไม่พออีกจะไปเติมเถอะมึง
เออ
ไม่เป็นไรกูตีคลิปไปก็ได้มานาช่างแม่ง
เออ
ไม่รู้ เออกูขอเอาเวลก่อนแหละอย่างแรกคือสิ่งสำคัญแล้วก็เงินด้วย
เออ
เออ
แล้วก็อะไร
เออ ฮะ เออ เอ้ย
แฮมเมอร์ไม่สะท้อน
เหี้ยเมื่อแม่งไม่เดือดร้อนกับโลก
damage
อะไรวะ
แฮมเมอร์ไม่สะท้อน แฮมเมอร์เพิ่งเริ่มเลยนะเพื่อนผมเองอะน้อง
เฮ้ยอู้ออ
แฮมเมอร์ เพิ่ง ตันนี่ตัน
โอ้ยตันอะไรตอนนี้กระตุกกระตุกอยู่โอ้
ได้ป่าวะ ตันได้ตันได้ ทำ
โหกระตุก
แฮมเมอร์กระตุกเลย
เออ
ไอ้น็อตกู
ไอ้สัส อุ้ยเหี้ยทำไมไม่กระตุกวะ
ยังไม่มีรีมานาเลย
ไอ้เหี้ย
ดังยังไม่มีรีมานาเลย
Now we're singing from the same hymn sheet.
เฮ้ยไอ้สัตว์กูลืมมานะช่างแม่งเลยลืมตลอดเลยที่เติมมานะ
แม่งเลย มันนาเลยมันนา
มันนีวัน โอ้ยสัตว์ตัน โอ้ยสัตว์โอ้โห
เฮ้ย สวยสวย
เอามาตุ้มโอ้โห โอ้โห
อารมณ์มาตุ้ม
อารมณ์มาตุ้มกูดี
ไอ้ดูพี่ เป็นดาว
เฮ้ยเมื่อกี้สวยเหรอวะ ฮะ เมื่อกี้สวยเหรอ
แมงตีเป็นดาวไอ้ดูผิดเลย
ฮะเมื่อกี้สวยเหรอวะ
All right.
เมื่อกี้มึงบอกว่าสวยสวยสวย
Now we're
สวยสวยแต่ตอนนี้กู
จัดไปสามแล้ว
โอ้กำจัดไป3แล้วเหรอ
สวยตอนนี้กูก็ตกเลย
เฮ้ยหนูโวมาเว้ยหนูโว เออ
กระตุก
อีเด็กแครก
กระตุกตอนนี้กู
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปไกลๆตีนกูไปไปไป ไอ้ ไม่รู้ว่ากูรอแม่งเข้ามากูตันแหละเข้ามากูตันอ่ะ
หัว
เออ ทุบทุบ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
จัดแล้วจัดแล้ว
ใครโดนอ่ะใครโดน โอ้ยสัตว์
บวกบวก
บวก
บวกเหี้ยโดนใบ
บวก
บวกโยนมั่วแล้วกูโยน
บวก เออกูฆ่าได้แล้วโอ้โหสวยครับสุดยอดไปเลยฮะ Double tap
ปังปัง
Double tap แมสซิโก้ด้วย เฮ้ยไรสัตว์เฮ้ยกูมาช่วยแล้วเออ
นั่งกระตุก
โอ้โอ้กูไม่ไหวแล้วกูหนีก่อน โอ้ กลับฐานโว้ยกลับฐาน
ตอนนี้เน็ตตอนนี้กูกระตุก มาละ มา
โอเคกูได้หน้ากากบ้าพลังแล้วนะรู้สึกว่ากูจะไปซื้อหน้ากากบ้าพลัง
มึงเป็นไรไอ้ชาย
ไอ้ชาย
ไอ้ชายไอ้ชาย
ไอ้สอง
The same hymn sheet.
พามันได้ทันเดอร์
โอ้กลับไปสอง
เขาบอกว่าอะไรวะเขาพูดอะไรกูไม่เคยรู้เรื่องเลย
โอ้กลับไปสอง
กลับไอ้สอง เอ้ยชิบหายแล้วซื้อผิดเย้ย เออ ไม่เป็นไรช่างแม่ง
ป๊อกเด้งสองดอก
สองดอกไอ้สัตว์ตัน ไอ้สัตว์เอาฆ่าแม่งฆ่าแม่งฆ่าแม่ง
Gets the double.
เจ็ดโดโบ
เยี่ย
พี่มานี่เดี๋ยวกูเพิ่มมานะ
เฮ้ย regeneration เอ้าไอ้สัตว์กูลืมอีกแล้วกูลืมซื้อแล้วโอ้โห โอ้โห
ตัวอะไร
โอ้ยเหี้ยอุ้ยกูโดนเสย
เออกูตาย
เอาไงสัตว์
ขับรถเลยอ่ะ
เอาไงเรา เอาไงล่ะหน้าจอสั่นหน้าจอสั่น เออ shit
เฮ้ยอย่ายิงเพื่อนกู
โอเค double check
Fabulous! โอ้แม่เจ้า
อู้แม่เจ้า
ได้สองครับกดไป
เราอยู่อินเทอร์เน็ต
ไอ้กากเอ้ยสองดอก
สอง
อ้าวเขาด่าเราไอ้กากมา
แรกตอนนี้
แหลกด้วย
ดิ
เฮ้ยกูมาช่วยแล้วกูจะทำให้แม่สตันเพื่อ เอาไอ้สัตว์แม่งขวางทางกูอะ โอ้ my god โอ้ come back โอ้
ไอสัตว์ มันตีน แดกโฟ
<laughs> เอื้อวะโอ้โหแม่งไม่ปรึกษาเลยอะให้กูไปบุกบ้างไปบุกบ้างไปบุกบ้างบุกแล้วก็ตาย fuck shit
A freaking machine gets the double.
<laughs>
โหทีมคิดได้สามตัวคิดได้เยอะกว่ากู
ว้าว
เอาไฟกันมาชีนเลยอ่ะเอาไฟกันมาชีน
เฮ้ยแล้วก็ที่เติมมานาจะเฮ้ยที่เติมมานาขวดใหญ่
เฮ้ย มึง ไปแล้ว
เออ อินเทอร์เน็ตเอ
สวยงามมาก
สวยงามมากด้วยนะณจุดนี้
เป๊ปสุดยอดเนี่ยเป๊ป
สวยงามมาก
<laughs> มีการดูด้วยว่าเราคิวได้อะไร
ก็มัน
โอ้ยใครเป็นพี่ลำวะ
สุดยอดเลย
โยนไปกูกวาดเท่จริง
สุดยอดไปเลย
เฮ้ยตัวปลอมไว้ตัวปลอม เฮ้ยเพื่อนใจเย็นไอ้สองใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าไปไอ้สอง
เมื่อกูแหลกนะแหลกนะ เฮ้ยไอ้สัส คน
สองใจเย็น
เอายังไอ้สอง
มาไอ้สัตว์เฮ้ยตันไอ้สัตว์
ไปแล้วทุบสิทุบสิ
ไปแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห
Unstoppable!
มึงขวละ
นี่ตั้งแต่กูเล่นมานะ <laughs> กูบอกตรงนะตอนที่กูเข้าไปกูไม่เห็นตัวกูเลย
โอ้โห
โอ้แม่เจ้า
เฮ้ยกูไม่เข้าใจพวกมึงมองเห็นกันได้ยังไงวะ
โคตรลงทุนเลย
โอ้ โหไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
โคตรลงทุนเลย
ไม่ไหวแล้วกูขอหน่อยเถอะนะพวก
โคตรลงทุน
โอ้โหโอ้โห
โคตรลงทุนเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหกูอันนี้โอ้โหโอ้โห
โคตรลงทุนเลยอ่ะ
ซอยสัตว์ อะไรวะอินเทอร์เน็ตเอง เย็นดูโว้ไอ้สัตว์ดูโว้
อะไร นึกว่า
โอ้ ลุกกูดิ ได้เสียงรถไอ้สัตว์
ตุนตันเลย
เออตันใส่ใครไม่รู้
ตายโอ้ย
เอ
ดับเบิลแตกเลย
อโดนลุม
แอด
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เขาบอกว่า
ตาย
Hellborn Tower เขาบอกว่า Hellborn
อ้าวสัตว์
ป้าไม่มีอะไรหรอกขายดีกว่าไอ้เหี้ย
All right.
เดี๋ยวขอจัดก่อน
เอาค้อนเอาค้อนเอาค้อน
เฮ้ยกูไม่ ได้จะใช้
เอาค้อนตันด้วย
เออได้คอนตัน ใช่ใช่ใช่คอนตัน ลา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 
มึงควายวะ
ลาลา ยังไม่ได้ว่ะมีแค่700
All right.
ก็ใช้ของ3อย่างนี้ไปก่อน
อืม
Three kills already?
Now we're singing from the same
Invisibility.
เออเออเออ เออ เฮ้ยโอ้โหพวกมึง บุกกันไม่เคยคิดจะกล่าวไม่คิดที่จะบอก กูเลย เอา
ดูโวดูโว
เฮ้ยนูโวย
มึงจะมาหลบหลบหลบ
เออเออเออตายแม่งมาช่วยก่อนมาโท ฟัก
Illusion.
เวลาเกิดก็ ไม่รู้ว่ากูบุกอย่างเดียวแล้วกูบุกอย่างเดียวแล้ว
That's me away.
กูติดลมไอ้สัตว์ติดลม
ใจเย็นใจเย็นพี่
Singing from the same hymn sheet.
ไม่ใจเย็นแล้ว โดยเฉพาะ
ใจเย็นใจร่ม
ไอ้นูโวอ่ะกูโคตรแค้นอ่ะ เฮ้ยสู้ไม่ได้ว่ะเฮียสู้ไม่ได้เอื้อ โอ้นี่ซอยซอยดิ
ๆมีการเล่นกูแทนนะ
ซอย
เดถ้วยอ่ะ
เขาบอกว่าเบรกช่วยย่า กูเล่นพวกคีไปก่อนละกันดันดัน ดัน
อันนี้ก็เรื่องของเมือง
ดัน เอาไอสัตว์
ดันนี่แรงปะ
โอ้ยแรงดิหนู
แรงเหรอเฮียระวังเขาตายนะเว้ย
โอเคป้อมมันโอ้ยใครแม่งเน้นเล่นป้อมวะ เฮ้ยกอล์ฟของดีๆก็มาแจกหน่อยก็ดีนะ
เออเออ เออ
เฮ้ยตันไอสัตว์ตัน ไอ้เชี่ยไม่โดนไอสัตว์
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก
ไม่รู้อ่ะ กูมีหน้าที่ตันไอสัตว์กูเอือตาย
ไม่ได้แดก
Double tap. Again and again and again.
and again เอื้อตาย
สเต็ปดีสเต็ปดีลีลาเด็ดสเต็ปดีลีลาเด็ด
เอ้ยก็มีของดีก็ช่วยกันหน่อย นะ
One of your structures is under attack.
มันก็ออกเองดิมันให้กันไม่ได้
ฮะ
มันให้กันไม่ได้
ให้กันได้
ไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ยนี่ไปเลยทุบตัน
ตันแล้วตันมันเอามันไม่คว้างเหรอ
Time and time again.
ไอ้สัตว์โอ้โหมึงตันมึงโอ้เออตันวับเฮ้ยตัน
เออ เออ ไปอือ
เอาไอ้เหี้ยทำไมตันไม่ได้วะ
แบบมืดแบบมืดมีมานะมีมานะหนึ่งทีแล้วบิงไป
เฮ้ย เฮ้ย
ดักหน้าเขาบิงไปเลย ผมกูจะบิงไปดักหน้า
เออ
โหปีสัตว์ ตันเลยครับเออ
Three kills already? The juice is
โอ้
backhanded double D's.
วันนี้กูจะรอดไหมเนี่ย ฮะ วันนี้กูจะรอดไหม
All right.
กูคิวใครไม่ได้เลยยัดแม่
โหมึงคิวตั้งกี่ตัววะ3 ตัวนี่มึง
เออ
Now we're singing from the same.
มึงอะไรทำเพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูเหรอ
เอออ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยตายแต่เมื่อไหร่วะ
โดนยิง
A freaking machine gets the double.
เออ
Time and time again.
มึงไม่น่าบอกกูเลยว่าแฮมเมอร์เพิ่งเล่นไอ้สัตว์แม่งเล่นแต่กูเลย
Now we're singing from the same hymn sheet.
Massacre.
มันไม่ได้ยินฝั่งโน้นอ่ะฝั่งโน้นไม่ได้ยินหรอก
ต้องได้ยิน แล้วใครแม่งเป็นตัวบิ๊กบึ้มไอ้เหี้ยเอาไอ้สัตว์จับโยนกูเล่นดิ
ไม่ได้ยิน
All right.
กูเนี่ย
Illusion.
เล่นยังไงตัวบิ๊กบุ้ม
เอาไอ้สัตว์โอ้มีของดีก็แจกเลยดิ
Now we're singing from the same hymn sheet.
ของดี ขนาดอะไร มันใช้กันไม่ได้
เฮ้ยนูโวนูโวขับรถ
หนูอะไรกูโยนไปที่3 ตัวเลยมาโยนลงมา
ไอ้เหี้ยเวลกูน้อยสุดแล้วในแก๊งเนี่ย เออโอ้โหไอ้สัตว์ตีใครไม่เข้าเลย
ใครไปเข้าอี
ตอนนี้กูตีไม่เข้าเลยสัตว์ตีใครไม่เข้าเลย
Highlander, at your service.
เอาขอหนาเอาขอหนามเลย
ไม่ได้แล้วกูออกขอสตาร์ทไปแล้ว
That's me away.
เออออกไป เออ
What you gonna do about it?
เออตาย
ไม่ตัดฟินวอร์แฮมเมอร์
อ๋อเอ้ยเมื่อกี้เขาบอกว่าเกี่ยวอะไรกับแฮมเมอร์วะ
ไม่บอกมันบอกว่าฟินช่วยป้องกันฟินเอ้ย ช่วยฆ่าฟินนะ
อ๋อ
ไอ้เชี่ยฟินสัตว์ไอ้เชี่ยนี่แม่ง
Now we're singing from the same hymn sheet.
ตอนนี้ป้อมเราพังแล้วจุดนี้ต้องดันแล้ว ไหนบอกว่าเล่นป้อมเป็นหลักไง กูเห็นมึงคิวเป็นหลักเลย เอ้าไอสัตว์มาจับโยนกูเล่นอีกนะ ไอสัตว์ไม่มีที่เล่นเหรอ
ไม่มีอะไรเล่นเลย
มาจับโยนกูเล่นอีก
คองคองไปที่คอง
เฮ้ยไอ้โอ้โหกูโดนลุมยัดแม่ เออไม่มีใครมาช่วยกูเลย ตามไม่อะ โอ้ my god
What's my name?
โอ้ my god
Now we're singing from the same hymn sheet.
ไม่ไหวแล้ว สัตว์เนี่ยเฮ้ย โอ้ย ว่างค้อนแม่งเลยสัตว์ มานี่อย่าหนี
แหลกวะ
บวกกับกูดิสัตว์บวกกับกูดิ
ตอนนี้มันโคตรแหลกอะ
มาสัตว์ โอ้ย กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูบวกแล้ว ตอนนี้กูกำลังตามใครวะไอ้มอไซค์สัตว์ โอ้โหไอ้สัตว์ซอยซอยซอยโอ้โห โอ้ยเฮียกูโดนรถดูโวไล่
Now we're singing from the same
โอ้โหแม่งขับมาแล้ว เออ ตอนนี้กูมี 2,000 ค้อนหนามที่มึงบอกว่าต้องการคืออะไรวะไหนวะ
โอ้แม่เจ้า
อีเดอะแคลก
High five
ไฮไฟ
Gets the
อย่านะเว้ยอย่ามายุ่งกับกู โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจับโยนทีเดียวหมดเลยเหรอ ไอ้สัตว์โหดไปไหน
Now we're singing from the same hymn sheet.
อ๋อนั่นไอ้สัตว์จับโยนอีกแล้ว
ระวัง
ไม่มีอะไรเล่นเหรอ
มึงตามกูทำไม
เอาไอ้สัตว์จับกูโยนไปดิ
มึงตามกูทำไม
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะแม่งเลงกูมาแล้วแม่งเลง
เฮ้ยโยนใส่พวกมันเลย
แม่งเลงกูมาแล้ว
โยนหาพวกมันแล้ว โยนหาพวกมัน
ไอ้สัตว์ตันตันโอ้โหแม่งไม่ปาว่ะแม่งไม่ปาว่ะไอ้เหี้ย
One of your structures
เฮ้ยเกลียดบ้าน
ไอ้สัตว์ปิงด้วยอุ้ยเหี้ยสองลุมหนึ่งโอ้โหมึงมาช่วยกูไอ้ก้อนด้านหลังเออ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อุ้ยอะไรอะท่าอะไรวะ โอ้ย
Homicidal!
ไอ้เหี้ยทำไมมึง
Fabulous! Big Bear!
อ๋อสัตว์มึงอะตัวใหญ่เหี้ยฆ่าได้
Getcha! It's a three-way!
หลบมาน้องโคนอส
ขอบ้างแล้วกัน
เอออ้าวเฮ้ย เฮ้ยชนะเหรอ
นะเราจะเล่า
เยี่ยมไปเล ย
เออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอื้อเอื้อ อย่าบอกนะว่าแม่งตีคนเดียวโอ้ยแม่งมี double damage ด้วยเว้ย
เลยนะมึงเลิกอัด
เกมได้จบลงแล้วเย้ แล้วเราก็มาดูกันนะว่าใครออกของอะไรบ้างฮะ
ยังไม่จบลงไปแล้ว
ดูพี่ก๊อฟว่าพี่ก๊อฟออกของ โอเคนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วเจอกันต่อ part หน้านะคุณก๊อฟจะกล่าวอะไรไหม
เขาบอกว่า ไม่มีแล้ว
ต้องมีอะ
ไม่มีครับ ต้องมีอ่ะก็
อย่างเงียบอะอย่างเงียบอะ
ไอ้นี่
อย่างเงียบอะ
<laughs> ตัวนี้เงี้ย
เอาละก็เอาไว้ว่าจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ บายบายดิบายดิ
ชิลลี่
บายบาย
บาย บายเฮ้ยเย็นแล้ว